ดีครับทุกคนครับอยู่ผมย่านะวันนี้เราจะมาเล่น Pet Simulator ครั้งแรกแต่ว่าเราไม่ได้มาแบบกังๆนะครับเพราะชีวิตเราถูก spoil ครับทุกคนตอนแรกพี่ไอก็เล่นอยู่แล้วผมถามว่าพี่เล่นเกมอะไรอ่ะแกก็บอกว่าเป็น Pet Simulator มันมีคาปิบาร่าด้วยเอาไหมผมก็เลยเข้ามาครับพอเข้ามาในเกมพี่ไอก็ให้คาปิบาร่าและของเพื่อนมาเต็มเลยครับซึ่งผมไม่ได้มีเพชรแบบมือใหม่นะที่จะแบบมีตัวแบบ basic มาถึงผมก็ได้อะไรมาไม่รู้ครับมันเป็นหน่วย Q หน่วย B หน่วยอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าหน่วยอันไหนเยอะกว่าอันไหนนะครับผมอาศัยดูเอาว่าอันไหนมันดูอลังการนะก็ในวันนี้อย่างที่รู้กันนะครับว่าเราไม่ได้มาแบบเริ่มต้นแบบปกติชีวิตเราถูก spoil ครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะครับทุกคนตามรอยพี่ไอซ์ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าเกมนี้ในแต่ละครั้งมันควรเล่นยังไงเล่นอะไรยังไงแต่จากที่ผมถามพี่ไอซ์มาพี่ไอซ์แนะนำผมว่าให้ผมเนี่ยผ่านประตูไปเรื่อยๆครับซึ่งในแต่ละประตูเนี่ยมันจะมีเหรียญทองเขียนบอกว่าต้องถึงเท่านี้ก่อนถึงจะไปได้แต่ท่านผู้ชมดูทองผมสิครับ หน่วยแสนร้อยล้านแสนล้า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 นคือเงินโคตรเยอะคือผมสามารถเดินได้แบบชิวๆเลยซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องละลายเงินตรงนี้ยังไงแต่ผมคิดว่าละลายไปก็ไม่ช่วยอะไรครับเดี๋ยวผมลองไปลงเล่นกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะสมมติโอ้โหเงินมันเยอะเกินเยอะโพด มีลงมาเหยียบอย่างนี้หรอ อ๋อต้องมีตัวเพชรก่อนซึ่งแน่นอนครับคาปิบาร่าก็ต้องมีลูกน้องเป็นคาปิบาร่านั่นเองนี่ผมจะเอาคาปี1ตัวผมไม่รู้ว่าคาปีโหดไหมแต่ผมชอบผมจะเอาคาปี1ตัวแล้วก็ตัวนี้ละกันแล้วก็ตัวนี้ละกันครบ4ตัวโอเคและนี่คือลูกน้องของเราใน part นี้ทุกคน เล่นยังไงต่อเดินมาเหยียบอ่ะ โอ้โห เขาบอกให้เราเก็บครบ500ใช่ไหมภารกิจอันนี้เราต้องเอาเมาส์คลิกใช่ไหม คลิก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 ตอนนี้เงินเราไม่นั่งงอกไปมากกว่านี้แล้วนะทุกคน ต้องมีบอร์ดครับ Pay to win <laughs> ขอหน่อยละกันทุกคนมันเหนื่อยนะในการเดินนะทุกคนรู้ปะ โอเคไปต่อเลยครับด่านที่ต้องมี10,000 coin โอ้โหเราผ่านแบบชิวๆเลยนะเอาจริง <laughs> ชีวิตสะดวกสบายครับทุกคนมีพี่ชายที่แสนดีเราก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะโอเคทุกคนเก็บเหรียญไว้ก่อนเก็บเหรียญไว้ก่อนเก็บเหรียญไว้ก่อน ไปครับไปต่อครับ 75,000 เปิดล็อกแบบชิวๆผมรู้สึกผมยิ่งใหญ่มากตอนนี้ 400,000 ไปก่อนแล้วครับโอ้โหไปแบบเร็วจัดปกติถ้าแบบ beginner หรือว่าผู้เล่นเริ่มใหม่มันก็ต้องแบบค่อยๆผ่านไปใช่ไหมครับแต่ว่าเราเหมือน pro player เลยนะถ้าไปเทียบกับคนอื่นนี่ผมอาจจะโศกังแบบสุดๆไปเงินไม่ลดเลยพี่น้อง ว้าวด่านต่อไปเลยทุกคนด่านต่อไปเป็นด่านอะไรไม่รู้อะแต่ว่าครั้งถัดไปที่ต้องไปคือ16 ล้านซึ่งเหลือๆทุกคนมันเกินกว่าจะพอนะไปต่อละทะเลทรายซาร่าทุกคนเดี๋ยว เพื่อการเล่นที่ง่ายขึ้นเดี๋ยวผมโทรหาพี่ชายที่แสนดีผมแป๊บนึง <laughs> พี่
Meanwhile.
โอเคพี่ได้เดี๋ยวผมลองงมดูขอบคุณครับ อย่าเน้นทำอย่างเดียวเลยกูพี่ไอ้บอกว่าให้ผมเนี่ยมาอัพตัวละครแล้วก็อัพตัวลูกน้องครับเพื่อให้วิ่งไวขึ้นแล้วก็ลูกน้องโหดขึ้นเพื่อเพิ่ม stat ต่างๆนานาบาบาบาโบเบเบนะครับ reward ตัวนี้เรารับไปแล้วกล่องตัวนี้คืออะไรอ๋อเจอแล้วนี่หรือเปล่าเทียบเกตเราเจอแล้วทุกคนหาตั้งนานมันต้องเดินมาตรงนี้หน่อยครับมันไม่ได้อยู่โซนนู้นมันอยู่ตรงนี้มันมีให้เราอัปเกรดหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นอัพไปเลยแล้วกันนะครับเรามีเพชรตั้งเยอะแยะ Max โอเคทุกคนตอนนี้ทุกอย่างอัปเกรดตันแล้วนะครับสำหรับตัวละครเราเองจากที่ผมถามพี่ไอ้นะทุกคนพี่ไอ้บอกว่ามันไม่มี game pass ที่ว่ามันจะตีให้นะครับแต่ว่ามันจะมี game pass ที่เขาเรียกว่าเป็นแม่เหล็กนะครับช่วยเก็บเจ้าเหรียญแล้วก็พวกของที่ตกอยู่ตามพื้นให้แบบ auto นะครับก็ผมจะเอาอันนี้นะครับเพื่อเก็บของให้แบบ auto เพื่อจะประหยัดเวลานะครับในการที่เราจะต้องเก็บนะเราแค่เจาะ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 ก็พอ เนี่ยทุกคนอันนี้สำคัญจำเป็นในอนาคตต้องซื้ออยู่แล้วนะครับดังนั้นซื้อไว้ก่อนเลยก็ไม่เป็นไร Legendary กับ Exclusive อะไรดีกว่าวะเนี่ยไม่รู้ว่ะรอคำแนะนำจากทุกคนโอเคเป็นอันว่าครบงั้นเราจะลุยกันแบบยาวๆแล้วนะทุกคนไม่จอดไม่เจิดแล้วนะครับจอดนิดก็ได้อะไรเนี่ย ไปดีกว่า วิว วิว เว้ยจอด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 อีกรอบ อันนี้คืออะไรวะทุกคนผมสงสัยว่าคืออะไรยูชัว Enable ไม่รู้ ไม่ถามพี่ไอแล้วเราจะไม่กวนพี่ไอแล้วนะทุกคนเราจะไปเอง จอดทุกสถานีแล้วบอกไม่จอด ไปลูกชนไปโอเคถึงด่านตันแล้วทุกคน50 ล้านไปโชะ ไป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 เจมเจมลูกไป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 สองไปเจมเจมเจม ต้องเคลียร์ให้หมดเลยป้าทุกคนด่านอย่างเงี้ย เทคนิคการเล่น ทุกคนยิ่งไปด่านไกลผมว่ามันจะยิ่งเจอของรางวัลที่ใหญ่ยิ่งและยิ่งใหญ่นี่คืออะไรยิงตัวเองไปเหรอโอเคเราไปแฟน ฮะ แฟนอะไรไม่รู้อันนี้มันเหมือนมันมีค่าเงินเพิ่มมาใหม่อีกอันหนึ่งครับ อันนี้คือกลับที่เดิมหรือเปล่าอันนี้อาจจะกลับที่เดิมสปาเวิลด์นะครับแต่ว่าเรามาในที่ใหม่แล้วดังนั้นเราจะไม่กลับเราจะไปต่อกันโอ้โห 37,000 easy very easy อ่ะปลดล็อกละยังไงต่อนี่เราเลือกได้เหรอว่าเราจะไปไหนมี Samurai Island Candy Island Haunted Island Hell Island ว้าวเดี๋ยวผมขอสำรวจแถวนี้ก่อนนะทุกคนเผื่อมันมีอะไรให้เราได้แบบสนุกสนานกันอันนี้คืออะไรอะผมไม่รู้นะผมกดมั่วๆ มันคืออะไร <laughs> ผมไม่รู้ ผมกดมั่วเฮ้ยผมว่าสัตว์เลี้ยงที่นี่อาจจะตึงขึ้นปะเพราะว่าเรามาเมืองใหม่แล้วอะไรแบบนี้เมืองเก่าๆก็อาจจะแบบตัวกังๆผมไปต่อแล้วทุกคนผมไป ซามูไรเนี่ยครับเราเป็นวิถีซามูไรเราใช้500,000มีพันล้านครับนะเฮ้ยเปิดประตู 3,000 ล้านละ <laughs> ขึ้นโคตรรัวเลยทุกคนโคตรขี้โกงอะเลเวลผมมันตอนนี้เหลืออะไรสักอย่างหนึ่งหลอดด้านบนขึ้นเป็น legend แล้วนะทุกคน <laughs> อันดับเทพแล้วอ่ะแล้วก็อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันต้องกลับยังไงอ่ะมันต้องอยู่ที่นี่อีกนานไหมอ่ะคืออะไรมาแบบอองๆแต่ผมก็กดทุกอันนั้นนะสามารถอย่างนี้ได้ไหมอยู่นิ่งๆ แล้วก็ใช้เมาส์จิ้มเหรออยู่นิ่งๆใช้เมาส์จิ้มเอาก็ได้ไม่ต้องเคลื่อนไหว อะไร trade อะไรเราไม่มีอะไรให้นายนะเรามีแค่มังกรตัวเดียวเอาไหมมังกรโง่ๆคือตัวอะไร เรามีตัวโง่ๆนายนี่สงสารเราเหรอเรานึกว่านายจะเอาตัวของมาให้เรานั้นเนี่ยนายรอเราเทพก่อนแล้วเดี๋ยววันนั้นเราจะมาให้ตัวนายตอนนี้เรายังโสกากอยู่เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เราจะกลับบ้านยังไงเนี่ยเข้านี่เหรอชิบหายละ ว่าก่อนสปาวกรรมแน่เลยเวรกรรมแท้มันเป็นอีเวนต์เหรอตรงนี้ Easter egg เนี่ยแต่ว่ารวยนะทุกคนงั้นอยู่ไปก่อนถือว่าเป็นการฟาร์ม ทุกอย่างขึ้นเร็วมากเลยทุกคนยกเว้น diamond เนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้มายากเหมือนกันแฮะเลเวล legend up แล้วตอนนี้นะครับโอเค immortal แล้วผมอยากจะกลับอ่ะผมกลับยังไงผมขี้เกียจอยู่ที่นี่แล้วมันน่าเบื่อไปได้ไหมกลับละ ที่นี่ก็มีอะไรให้เล่นเหมือนกันนะให้สุ่มตัวนะทุกคนนี่เห็นไหม สุ่มไข่ เย้ Golden Dragon ตัว basic ปกติมันจะอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยโห น้อยมาก Redeem เย้ โอเคทุกคนตอนนี้เรากลับมาในด่านเดิมนะครับผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อนะเฮ้ยตอนนี้ผมว่าผมไปได้แล้วนะเพราะว่าเฮ้ยผมมีเหรียญแฟนตาซีเยอะมากแล้วเข้ามาแล้วติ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 ้วชนชนชน ได้อะไรอ่ะ ผมได้อะไรจากที่นี่อย่างนั้นหรืออันนี้ไปไหนอ่ะโอ้เดี๋ยวค่อยไปผมขอไปให้ตรงก่อนเอ้ยผมขอไปตรงๆก่อน โอเค มันตันแล้วอ่ะทุกคน มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ Fantasy World มันไม่มีด่านแบบปกติแล้วเหรอ ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ไม่รู้จะต้องไปยังไงต่อ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน ผมก็งงอะไรตีแม่ม ว้าวได้มาเยอะเลย ก็ผมไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงต่อนะครับ ทุกคนช่วยแนะนำด้วยละกัน แล้วเดี๋ยวผมจะไปนั่งอ่านคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวมาเล่นใน EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย